ขอบคุณนะครับนุจเรนมารับ
มารับค่ะ
น่ารักที่สุดเลย
หวัดดี เราคนหนำชัยนะเธอคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> ดูก่อนนะครับวันนี้สมาชิกเยอะมากนะครับ อ่าสมาชิก ค่ะแนะนำตัวหน่อยเย้ ดูสมาชิกของเรานะ
Current speed is nine point seven kilometers per hour.
ครับ เยอะมากครับวันนี้
มาแล้วคู่เรามาแล้วเรามีคู่แล้ว
มาแล้ว
มาแล้วฮะ
ดูนะฮะแก๊งจักรยาน ทีมปั่นสนามชัยเขตสองสามสี่ห้าหก รอบในหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอเค
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
Current speed is seven point oh kilometers per hour.
สิบเก้ารวม เราใช่เปล่าก็ไม่รู้
เก้าคัน สิบเก้าคันโหเก่งมากเลย
ไม่ได้นับเลย
โอ้ ท้องฟ้ากำลังสวยค่ะ ท้องฟ้ากำลังสวย
ออกนี่ได้นี่
แล้วยายการบูนไปไหนอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อยู่ที่ไหน
สวยมากเลยนะ
เออ
ท้องฟ้ากำลังสวย
อยู่ที่ไหนต้น
ใช่ค่ะ
คุณ
นะ
ต้นดีต้นอยู่ที่ไหน
ก็ลงไปนี่ลัดออกไปนั่นก็ได้นี่
วันนี้สิบเก้าคันนะคะ
เย้
สมาชิกเราสิบเก้าคัน
เย้
วันนี้เยอะมาก วันนี้เยอะมาก
หอยผัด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  ถ่ายไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าขาคาบอยู่ สับปะรด
วันนี้ตองหนึ่งออกนะคะ โอ้ วันนี้สุดยอดครับ โฟกัสที่พุง
จะขึ้น มันจะขึ้นเนินไม่ได้
สู้ค่ะ วันนี้ไปถ่ายต้นไม้อีกว่ะ
วันนี้ออกต้นไม้อีกแล้วคะ
เอาไปไหนดีคะ อ้อมไปนี้ไปนี้ไหมหรือว่าเอาไปโน่นไปโน่น
อันนี้ครูดาวนะคะครูดาวสมาชิกใหม่ของเราค่ะ
มดกัด
อันนี้น้องหญิงค่ะ น้องหญิงคนสวยค่ะ
โอ้โห มีฉายาคนสวยอีกแล้ว
<laughs> วันนี้สิบเก้าคันค่ะ จุๆไปเลย
จับจานฟองน้ำยัง
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่คัน แล้วก็บอกว่าสิบเก้าก็คือสิบเก้า อุ้ยสวยงาม
จานฟองยัง
ฮะ
ไป
อันนี้ก็เจ็ดเกือบเจ็ดโมงแล้วนะ
ฮะ
ไม่ไม่ผมถึงว่ากว่าจะไป นู่นเกือบเจ็ดโมงแล้วกว่าจะถึง
รถไม่เท่าไหร่ใช่ไหม น้ำเนี่ยต้องมองก่อน
Current speed is nine point seven kilometers per hour. You cycled nine kilometers within thirty-two minutes and twenty-three seconds. Last kilometer took you five minutes and fifty-five seconds. Current speed is twelve point eight kilometers per hour.
กำลังสวย <laughs> ชื่อเจ้าขอ
Current speed is twenty-three point zero kilometers per hour.
สวยฮะ สวยมาก อ้าวแซงกันหมดเลย <laughs> ใช่ เพชรเพชรเพชร
เย็นสบาย จบ ไปเบอร์
<laughs>
You cycled thirteen kilometers within forty-three minutes and four seconds. Last kilometer took you two minutes and twenty seconds.
นะครับ แก๊งปล่อยมือนะครับ
Current speed is eighteen point zero kilometers per hour.
เยี่ยมมากครับเยี่ยมที่ไหนดีครับ <laughs> วันนี้บรรยากาศดีนะฮะ มีหมอกเล็กน้อย ทำให้มองเห็นภูเขา
Current speed is twenty-two point zero.
ชอบข้างหลัง หลังให้นะคะ
อีกกี่คันน่ะ
ฮัลโหล
เขานำหน้ากันไปหมดแล้วนะครับ
คุณนายอยู่ข้างหลัง
คุณนายคุมหลังคนเดียว ทิ้งซะดีมั้ง
คุณนายชอบข้างหลังค่ะ
<laughs>
And fifty-nine seconds. Last kilometer took you two minutes and fifty-five seconds.
เขาไปแล้วอ่ะ รถมาเด้อ
Current speed is twenty point nine kilometers per hour.
สวัสดีสวัสดี
เอ้ยเอ้ย
ฮัลโหล ไม่เห็นเราเสียงเราเอง
วันนี้เราไม่รักเขานะคะ
Current speed is eleven point nine kilometers per hour.
เรา เราเลยไม่ไปหาเขา
ความเศร้า น่าใจ ไม่รอใครแล้วนะ กระเทียมก็แก่เถิน
ไอ้ยะไอ้ยะ
ใครจะมา
มองละไม่ตา
ตอนไรชลาย้อนยา
แต่งงานเถอะนะ
ยังไม่โดนหย่อนเลย ตายไปยอมมาบาน
Current speed is fifteen point eight kilometers per hour.
ขึ้นสวรรค์ เลยเนาะ
แต่งงาน
ไอ้ยะไอ้ยะ สองเรามาสายัน
กลับไปเข้าห้องก่อน
พี่ฉันลืมไม่ลง
เด
ฉันลืมไม่ลง
เพราะ รักยังหลง และพะวงหนักหนา
You cycled eighteen kilometers within fifty-eight minutes and fifty-six seconds. Last kilometer took you three minutes and twenty seconds. Current speed is twenty point one kilometers per hour. Per hour.
ไปไหนเลี้ยวไหนเลี้ยวไหน
ขวาขวาขวา
ฝาอยู่ข้างไหน เอาซ้ายหรือขวา เลี้ยวไหน
ไปไหนพี่ปองไปไหนปอง
โอ้ยนั่งรออยู่นี่เอง
เอาไปไหนอ่ะ
เอาเลย รู้สึกว่ามันจะ
Took you three minutes and fourteen seconds. Current speed is sixteen point two kilometers per hour.
เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมเพราะเราอยู่หลังกันตัวเล็ก เราจะไม่ยอมเด็ดขาด เราไม่ยอมปัดนะ เข้ามาแล้ว
เย้
จำได้ไหม
<laughs>
มาใส่โกโกวากันดิ
บอกว่าที่หนูอยากใส่ หมาแม่งงงอะไรวะ มันไม่กล้าออกมาเลย
หมาหมาบอกไหนว่าชุดจักรวา
ไหนวะ
เดี๋ยววันไหนใส่โกโกวามา ปั่นดีกว่า
Current speed is nineteen point seven kilometers per hour.
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
วันไหนดีนะ
ไหนวันไหนวันไหน
ขนาดไปบ้านแล้วยังกลับมาอีกอ่ะ
วันไหนแล้วก็กลับมาปั่นนะเนี่ย
สิบล้อไปกิน
ข้ามเลยเหรอ วางเปล่า
ข้างหลังมา
ท่องไปตามตะวันบุกบันไปตามเพลง สนุกสุขสม <laughs> ครับแสงตะวันสวยงามมากครับ แต่กล้องกล้องมันจับไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยดี
เออถ้าถ้าเป็นพอแสงมันจะเป็นอย่างนี้
ขี้เกียจเอามา
ไม่ได้ไป
ได้กล้องอีกอันนะชัด
ไม่ได้ไปกระท่อมน้อยขวัญสักที
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่
ก็ต้อง บอกมันก่อนว่าเราจะไปวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ขวัญใจเหรอ
ไม่ใช่ขวัญไอ้ขวัญไอ้หนองแซงเนี่ยที่มันเคยปั่นไอ้ที่มันพัก
อ๋อ กระท่อมน้อยก็อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ ปั่นมาถึงกระท่อมเลยพี่มา
ดอกหญ้าสวยๆอืม
น่าถ่ายด้วยนะกระท่อม น่ารักนะ
กระท่อมมันน่ารักใช่ไหม
อืม กระท่อมแล้วมันก็ทำสะพานข้ามไป <laughs> ข้ามไปกระท่อมมันอีกนะ
เออจัดสวย ลบลบ ขอฟ้าหน่อยครับ
จัดแถวเหรอออกแตกแถวประจำเลย
เดินหน้าคนแตกแถวกัน หน้าคนแตกแถวก่อนครับ
ไปแตกแถว
นี่แหละตัวดี
ไม่แตกนะจ๊ะ ไปแตกแถว
หนูนะคนแตกแถวนำแถวเลย
ปั่นเหมือนเดิม ไม่ทันอ่ะ เราก็ทันแต่ว่าเราไม่ไปไกลเรากลับก่อนเขามาพร้อมกันว่าไปได้เลยแล้วก็กลับ
แต่ยังไม่ได้ดูอะ